สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสารพันบ้านสวนนะคะ วันนี้เราพา คุณนะคะไป เที่ยว ชมบรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำท่าดินแดงเขาหลวงนะคะ ที่สุโขทัยค่ะ ไปกันเลย
บอกว่าไง เดี๋ยวพี่ไปเอาข้าวเข้าไป
ขึ้นเขา ขึ้นเขาขึ้นไป ลงทางมาตอนนี้ลงทาง ขึ้นเขานะคะ จะไป ดูอ่างเก็บน้ำท่าดินแดงอำเภอคีรีมาศ ตอนนี้ก็มาหลงทางรถ ไปไม่ได้ก็เลยต้องปีนภูเขาขึ้นไป ปีนภูเขา รถขึ้นไม่ได้ ยามเย็นนะ เขาหลวงคีรีมาศ เหนื่อยเหมือนกันนะ มา ปีนเขากัน ขึ้นไปบนสันอ่าง ขึ้นไปดูว่ามีคนหาปลาหรือเปล่า นี่บรรยากาศ โอ้น้ำเหมือนเหลือน้อย น้ำมีไม่เยอะเนาะ ขึ้นมาข้างบนละ นี่เป็นบรรยากาศ หอบเลยเหมือนกันเนาะ มาชมกัน อันนี้สันเขา ใครที่จะมาขึ้นเขาหลวงต้องผ่านตรงนี้ นะคะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิว ข้างหลังโน้นเป็นบ้านท่าดินแดงเห็นรถไหมเรารถมาจอดคันเล็กลิบๆอยู่ ที่เราปีนเขาขึ้นมาเมื่อกี้ เดี๋ยวพา มาชม จุดชมวิวเขาหลวง ตรงนี้เป็นที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ อยู่ข้างๆบ้านยาแมวนะคะ อยู่ไกลจากบ้านยาแมวประมาณ 10 กิโลได้ ไม่เกิน10 โลนะนี่ ตอนนี้น้ำน้อยเนาะคนหาปลาไม่มีเลย ปกติจะมีคนมาหาปลาตกเบ็ดนะ ช่วงนี้ก็คงจะ ช่วงปลาไข่ก็เลยเขาไม่เปิดเนาะ ปกติแล้วตรงนี้น้ำจะเต็มเลยนะ เต็มอ่างไปหมดเลยนะมีแพ ให้เช่า อยู่ทางโน้นอันโน้นเป็นเขาหลวง นะเขาหลวง เราก็เอา วิวมาให้ชมกันนะ พอดีย่าแมว มาส่งเห็ดกับเขา เอาก้อนเห็ดมาส่งก็เลยติดรถมาแล้วก็เลยมา เป็นทุ่งนานะทุ่งนาเขียวขจี เห็นลิบๆนู่นก็เป็นวัดตะโนด ลิบๆเป็นวัดตะโนด บรรยากาศโดยรอบเนาะ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันนะ เรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อรับคลิปต่อไป วันนี้ก็ขอสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ